สวัสดีจ้ามื้อนี้มาหาหน่อไม้เด้อผลอุปกรณ์ เสียม ถุงกระสอบสิไปหาหน่อไม้บาทที่นี่ ไป หาหน่อไม้ก่อนบัดนี้หาหน่อไม้กินแรง
ทางแปลให้เขาแล้วว่าซั่นมันสบายโพดคนนั่น
โอ้ยดิ หน่อไม้ไหม
เออ
นี่นี่นี่ โอ้ยหน่อไม้หน่อยนะโอ้ย
ของมาเฮ็ดอยู่พุ่นค่อยถางลง
บ่เอาแล้วหน่อไม้สิ เห็นบ่เนาะหวันเนาะ
ของดีมันเฮ็ดนี่
คืออยู่เลิกเนาะ ได้บ่เนาะ
ที่ต้องใส่ ลง
โอ้ย เอาได้บ่เนาะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แล้วสิเรื่องค่ายาอย่าง สิเรื่องค่าอะไรยาอย่างนี้ยาอย่างนี้ ว่ามูอย่าง
เขาเอิ่นหน่อไม้อัน มันหมูบ่ อีกอย่างหนึ่งเขาก็เอิ่นหน่อไม้อันไผ่ป่า
ตัวนี่
หน่อไม้อันมันหมูหน่อไม้พัน หน่อไม้อันไผ่ป่า จะสับ มามาตาม ตามหา โอ้ตามเบิ่ง ไป หาทางที่ซะก่อน โอ้ยบ่แม่นเอาเบิดปลากันและบ่เนาะไว้ลูกหลานเด้อ พอได้หาไปกินแรงใช่ไหม นี่ เห็นว่าเนี่ยนั่นจ้ะ เห็นอยู่ได้พี่น้องเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เพิ่นก็เจ้าเอาก่อนพุ่น ได้แต่นอนหน่อยๆละเมื่อกินเฮา เขามาอ่านหาเบิดแล้ว โอ้ ทำไมเขาเจ้าหาเบิดปลาก่อน เขาบ่ค่อยเห็นแล้ว ก็ได้ต้นน้อยใหม่มานอนอยนี่แหละ นี่ดิ ต้นน้อยหน่อย แต่ต้นน้อยหน่อยแท้นอ น้อยใหญ่ก็บ่ได้บาด เฮ็ดจังไดเนาะ ก็ได้น้อยหน่อย อืม อืม โอ้ย เนี่ย ได้แต่นอนหน่อยๆนึง โอ้พี่ อยู่กลางก่อเขาเอาไปได้บ่นี่ เขาจงจงไว้ให้ โอ้ย เดี๋ยวหมุนเข้าไปเอาละบันอยู่กลางก่อไหล นอใหญ่อยู่พุ่น นอบักใหญ่หนึ่ง เขาเอิ่นหน่อไม้หยังก่อนหน่อไม้มันหมู เอา เนื้อละบาด ขาดเครื่องบ้องบาด โอ้เขาจะเอาเบิดปะ ทำไมมีแต่น้อยใหญ่เขาเพิ่นเอาเบิดนอนหน่อยเพิ่นเอาไว้ ให้เฮา เฮ็ดจังไดดอก มองหันมีบ่ ไปยามเบิ่งทางพุ่น นี่เป็นตะลมเถอะเนาะ โอ้ มวยว่าเป็นตานั่นแท้นี่ฮอดกับบ่มี เจ้าเบิดปะ บอนอันนั้นอ๋อมันนั่น เขาเอิ้นนอนแมง บ่ได้ หาทางไหนรอบ หากินมัน เลาะไก่พวกนั้นนะเขาเจ้ามาอยู่บ่ เป็นห้อยอยู่ หากินตาม สวนยางมันก็นั้นได้บ่ โอ้มามื้อนี้คือบ่หมานแต่เนาะ คนดวงดีบ่แม่นผู้พ่อกินแต่เนาะคนดวงดีเนาะ โอ้ได้อยู่ นี่ ได้ไปได้เขาร้องบัดนี้ พี่นอพี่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  ตัว เห็นบ่ นอบักใหญ่ นอบักใหญ่นึง อันนี้นอน้อยเอาไปต้ม นอใหญ่ก็จะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม นอน้อยก็เอาไปต้ม จ้ำแจ่ว มื้อแลง โอ้ออกยาก ขนาดอยู่อันนั้นยังอันนี้อยู่ได้เลย คนก็ยังมาหาอยู่ขนาดอยู่สวนยางก็ได้ มาหาน้ำกัน ก็บ่มาหาน้ำกันก็บ่ฮู้จักเด้เมื่อยบ่เมื่อย เมื่อยแท้เมื่อยบ่าโอ้โห อยู่กลางข้างในพุ่น ที่ เห็นบ่บาด สองนอโลด นี่หน่อไม้กระดานบ่นอบาด นี่ จอดบัน ไอ้สามนอโลด สามนอใหญ่ นอน้อย ก็ได้พอแกงแล้วล่ะคุณ หาสามสี่กวางก็ได้ ได้หลายแล้วดิ คำว่าเพิ่นนั่นเอาเบิดกับบ่แม่นเด้ เพิ่นก็จงไว้ให้อยู่ สิได้บ่เนาะก่อนนี่เนาะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นอกใหญ่นึง โอ้ โห จงไว้ให้อยู่ตัวนี้ อืม ย่านพ่อใหญ่หายบ่พุ่น อีกอันหนึ่ง จะหลวงลงบัดนี้ โอ้ โอ้ หน่อบักใหญ่หนึ่งพุ่นบัด ยาวขนาด นอนนี่ให้ใหญ่คัก เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเลย ได้พอแกงแรงอยู่ดอกมื้อนี้ สวัสดีจ้า